หนักมาก
อืมดีนะรองพื้น <laughs> สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
แต่ผมมีไว้ให้กำลังใจคนอื่น
ขออนุญาตเริ่มต้นที่เจ้าของโปรเจกต์แล้วกันครับ
โอเคโอเคครับ
ค่ะ
พี่เนครับในฐานะเจ้าของค่ายด้วย สักทีวันนี้หลังจากที่เราซุ่มกันมานานในการถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักมหาสมุทรครับเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นการถ่ายทำที่เรียกว่าสนุกแล้วก็มีความแบบว่าความมันความเดือดความอะไรหลายๆอย่างอยู่ในแบบซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไม่ว่าตั้งแต่ตอนทำบทจนถึงถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเลย
เอ๊ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถามได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างดูจากสีผิวพี่เนเป็นต้นค่ะ
เหมือนเหมือนฟังแล้วแบบ เออใช่ <laughs>
พี่เนเป็นไงครับเรื่องนี้มันท้าทายยังไงครับกับการกำกับ
เออ ครับผมผมว่ามันมันต่อสู้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะมากเลยครับทะเลอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการอยู่บนเรือเนี่ย นอกจากอย่างเราไปอ่าไป scout โลแล้วใช่ไหมครับแล้วในขณะที่วันถ่ายทำมันมีทีมงานมากกว่านั้นอีกแล้วช่างภาพจะเมาเรือไหมมันเป็นเรื่องที่แบบ เราต้องจัดการให้มันให้ได้กับเวลาที่เรามีแต่เวลาก็ไม่ได้น้อยนะหมายถึงว่าแต่ว่าก็ ก็สามารถผ่านมันมาได้แล้วก็สมบูรณ์อย่างที่อยากได้
เหมือนว่าตั้งใจเลือกไปถ่ายช่วงที่ทะเลกำลังสวยมากๆด้วยร้อนอากาศร้อนมาก
ใช่ใช่ค่ะ คือเราเราเราแบบเอ่อตั้งใจทำโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว เตรียมตัวตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว แล้วเราก็แบบคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายมากๆเขาบอกว่ามีนาคมไปเลยเกาะกูดสวย ไปถึงฝนตก
<laughs>
<laughs>
เสียใจ
เป็นไงมันกลายเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาฮะในการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเราทำเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ เรายกคนไปกันเกือบเจ็ดสิบคนนะคะกับทีมนี้
นักแสดงกลุ่มนี้เป็นไงครับพี่เด
อ่านักแสดงใช่ไหมครับ
นะทั้งคู่เป็นไงบ้างครับ
เอ่อคือ FortFTS แบบมันคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกันมาเว้นไปประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วแล้วการที่ได้ได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งใน ในวันที่เวิร์กช็อปต่อ คือผมประทับใจมากเลยนะรู้สึกว่าแบบไม่ไม่คิดว่าเขาจะแบบ up level ตัวเองมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้การถ่ายทำมัน มันลื่นไหลสำคัญที่สุดเลย
ที่เรื่องนี้มันมีฉากที่ต้องถ่ายใต้น้ำด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เนกับการถ่ายใต้น้ำ
เอ่อฉากใต้น้ำเนี่ยก็ <laughs>
ฉากใต้น้ำเอ่อเราเราไปเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วก่อนที่เราจะลงถ่ายใต้ทะเลจริงๆอะค่ะ
ครับ
เรามีการซ้อมก่อน เรามีซ้อมใต้สระก่อนนานเหมือนกันค่ะ กว่าจะแบบให้น้องทุกคนแบบแน่ใจแล้วว่ามั่นใจว่าลงไปแล้วถ่ายได้ เพราะว่ามหาสมุทรต้องมีความแบบมั่นใจมีความเป็นมืออาชีพในการลงไป แล้วน้องต้องถอด regulator ต้องถอดหน้ากากใต้น้ำและลืมตาใต้น้ำด้วย ก็เลยมีการซ้อมกันใต้สระก่อน
พี่เมย์เองก็มีลงไปดู
ลงไปด้วยค่ะ ลงไปด้วย ครั้งแรกวันแรกอย่างที่บอกกลัวตายมากเลยค่ะ แต่ว่ามันได้ภาพที่ดีแล้วภาพที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายขึ้นมาจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องๆทุกคนตั้งใจมากๆแล้วเราก็อยากจะเห็นภาพนั้นด้วยตาตัวเอง
ใน part ของการกำกับมันยากแค่ไหนพี่เมย์ในการที่ต้องกำกับภาพใต้น้ำเนี่ย
อ่าคือคืองานใต้น้ำอะครับมันมีการซ้อมข้างบนก่อน
อืม
อ่าความหมายคือซ้อมบนบกจริงๆนี่แหละแล้วก็มีซ้อมในในที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็พูดถึงว่าเราก็จะคุยกันว่าเราเราต้องการอะไรในซีนนี้บ้างอะไรเงี้ยส่วนในตัว ต้องรักมหาสมุทรเนี่ยเขาพอเขาคือมันเป็นช่วงหลังๆที่ถ่ายทำด้วยเขามีความเป็นต้องรักมหาสมุทรในมุมมองผมมากไปแล้วมากมากจนแบบพอแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือสิ่งที่เราต้องการแหละครับว่ามันจะทำยังไงบ้าง
เรื่องเรื่องที่ต้องการจะสอดแทรกความสวยงามของท้องทะเลไทยพอสมควรเหมือนกันพี่เมย์
ใช่ ใช่ค่ะ
ตั้งใจมากน้อยขนาดไหนในการที่หาภาพสวยๆมุมสวยๆของท้องทะเลไทยมาใส่ในซีรีส์
เรียกว่าเราไป scout โลกันหลายรอบมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะว่าเราจะถ่ายตรงไหน ตรงไหนดี แล้วก็อันไหนที่จะสามารถแสดงความเป็นมหาสมุทรได้จริง ๆ เพราะว่ามหาสมุทรคือเขาเป็นคนหนุ่มชาวเกาะจริง ๆ เราอยากให้เห็นว่า เออ มันมีวิถีชีวิตบางอย่างที่เรานำเสนอให้เห็น แล้วก็อยากให้เห็นว่าความบ้าน ๆ ของเขาอะ เอาชนะใจหนุ่มเมืองกรุงคนหนึ่งได้ค่ะ
แสดงว่าซีรีส์นี้ก็คือเหมือนจะกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยไหมพี่พี่เมย์
อะไรนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวด้วยไหม
อุ๊ย อยากจะให้เป็นแบบนั้นค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวทะเลไทยกันค่ะ สวยงามจริง ๆ
อืม
อาจจะมีเสริมก็คือเรื่องเนี้ยถ่ายช็อตกว้างเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อยากหมายแบบเป็นกว้างมากๆจะทำให้ได้เห็นแบบว่าความสวยงาม
มาที่นักแสดงสองคนก่อนนะ เอาเจ้าฟอร์ดก่อนแล้วกันครับในฐานะมหาสมุทรครับเราเป็นหลักเลย
อ่ะครับผม ใช่ผมผม love character นี้มากตั้งแต่วันที่ที่ถามว่าพูดใต้ได้ไหมเราบอกว่า พูดได้นิดหน่อยแต่ก็ต้องทำไม่ได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ได้อ่าน character ของมหาสมุทรมันคือ character ที่เรารู้สึกว่า มันใกล้ตัวเราจังเลยอ่ะ มันใกล้แต่ก็รู้สึกว่ามันไกลมันเป็น ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ที่สู้ชีวิตมากๆเรารู้สึกว่าเราได้เป็นเขาอ่ะเราภูมิใจมากๆแล้ววันที่เราได้ถึงเกาะจริงๆอ่ะมันคือแบบ เข้าใจมหาสมุทรจริงๆเลยอะวันที่ได้ลงน้ำวันที่ได้เป็นเขาอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็นมหาสมุทรก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกับบทนี้
บทของเรามีความยากพอสมควรเหมือนกันมันเป็นหนุ่มชาวเกาะพูดใต้และจะต้องเก่งเรื่องท้องทะเลด้วย
ใช่ จริงๆที่จริงมีหลายอย่างที่ต้องฝึกครับอย่างเช่น พูดใต้เนี่ยจริงๆผมเป็นเด็กโตที่ใต้แต่ว่าไม่เคยพูดในชีวิตประจำวันเลยก็จะพูดไม่ได้แบบพูดเลยแรงเลยไม่ได้ อย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าเป็นการดำน้ำก็ไม่เคยดำครับหรือมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นหรือว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเยอะมากก็เลยแบบท้าทายมาก
แต่พอมาจากเจอกับหนุ่มไฮโซจากกรุงเทพว่าไงฮะคุณนัก
ใช่
อ่า
เขียน <laughs> ขยับไปที่ก็ได้
คือผมรู้สึกว่าอย่างของโตตรงต้องรักครับมันมีความยากตรงที่ว่าเอ่อพี่เมย์อยากได้ความสวยและความหล่อในคนเดียวกันคือตอนแรกตอนที่ตีตีตีความก็รู้สึกว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไงที่แบบว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยไม่ว่าหันมุมไหนก็คือสวยและหล่อด้วยจนแบบว่าเราผ่านการเวิร์กช็อปมาผ่านมาแบบนิสัยของเขาจนสุดท้ายก็โอเคออกมาในรูปแบบนี้แล้วก็จริงๆความตื่นเต้นของผมน่าจะเป็นเรื่องของถ่ายซีนดำน้ำครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าผมทั้งสองคนคือแบบเราไม่เคยมี skill เรื่องของการดำน้ำมาก่อนแล้วมันช่วงเวลาในการเตรียมตัวมันค่อนข้างนาน แล้วก็โชคดีที่เหมือนเรามีพี่สอนที่แบบว่าคอยดูแลเราตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนที่เราได้ถ่าย ซึ่งซีนที่แบบมีการจูบกันแล้วก็ถอดหน้ากากก็คือเราถ่ายกันใต้น้ำจำได้ว่าลึกประมาณสิบเมตร
ใช่ใช่
สิบเมตรเลยใช่พอพอเห็นภาพรู้สึกว่าโอ้มันออกมาดีมากเลยภูมิใจ
ภูมิใจมันเป็นอุโมงค์ด้วยครับเป็นอุโมงค์ใต้น้ำเข้าไป สวยมาก
ถ้ำใช่ไหมถ้ำใช่
ถ้ำเป็นถ้ำ
จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วทางจี
ใช่
ยี่สิบห้าเป็นไงพี่ต้องตามพี่ต้องมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
โอ้โฮ ต้องบอกขนาดแค่ teaser เนอะวันนี้แค่
อ่า
teaser อะต้องทุกคนเนี่ยน่าจะรอแล้วล่ะน่าจะรอคอยแล้วเนอะตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็มีไมวายอะค่ะเป็นหนึ่งใน partner ของเราที่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ยังเคยคุยกันเล่นๆเลยค่ะว่า
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ง่ายๆมีไมวายไม่ทำ โปรเจกต์ที่แล้วก็อาจจะเสกลมเสกฝนเสกพายุมาแล้วนะคะแล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ในในความตั้งใจที่จะนำเสนอทั้ง พื้นที่เนาะที่เป็นแบบความสวยงามอะค่ะของทะเลไทยแล้วก็ใน production ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่นี่คือทีมผู้จัดนะคะและทีมนักแสดงที่ที่เรามั่นใจในการร่วมงานกันมาตลอดนะคะแล้วก็ขอบขอบคุณทาง มี ไม วาย มากๆด้วยที่ไว้วางใจทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ให้ได้ออกอากาศโปรเจกต์นี้นะคะซึ่งเราร่วมงานกันมาตลอดละในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ สี่ทุ่มครึ่งก็ขอให้แฟนๆนะคะผู้ชมทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รอได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนมั่นใจ
แน่นอนเวอร์ชัน uncut ต้องทางไอซีอี
จริงๆเสริมเลยผมผมว่าอันนี้คือ Dream Team จริงๆอ่ะเหมือนเรามาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ทางบ้านผู้จัดมีไมวายนักเขียนผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงคือมันเหมือนเป็นการโคจรอีกครั้งของ Dream Team ที่ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกรอคอยเนาะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางทีวีช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า อย่างเดียว ก็ ไอ ซี อี ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับในการนำเสนอเวอร์ชัน uncut ซึ่งเมื่อกี้ได้รับสารจากเรื่องหลาย ๆ อย่างก็มั่นใจได้เลย เป็นอย่างที่ทุกคนรอคอยแน่นอนครับ แล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งเป็นสมาชิก ไอ ซี อี วี ไอ พี เนี่ย ชัดตาแตกทุกอย่างที่อยากเห็นวิวทะเลวิวกว้างที่คนต่างบอกไปเนี่ยเห็นชัดๆอย่างสวยงามเต็มตาเลย
ท้ายให้พี่เมย์ผ่านแล้วกันครับสำหรับ
ค่ะ ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะคะ ออกอากาศวันแรกวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน ช่องทางช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ และรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี หรือ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อินเตอร์ครับเดี๋ยวบอกพี่ต่อนะ